ล้ำและงามครับผม
รู้สึกว่าบรรยากาศดี
เดี๋ยวจะต้องโดนซะหน่อย
ชอบมากๆ คอนเซปต์ของการที่เข้าสู่ธรรมชาติ การกลับมาหาธรรมชาตินะครับ มันจะมีหลาย ๆ ชุดที่เรารู้สึกว่าเราสามารถเดินทางเดินป่าได้ด้วย มันจะมีการเอาสิ่งที่เป็นเทคโนโลยี รวมกับสิ่งที่เป็นธรรมชาติ มันเข้ากับยุคสมัยณตอนนี้มาก ๆ ประทับใจมาก ๆ เลยครับ
มันเป็นสไตล์ที่แบบ match กับเราด้วยเราชอบแบบใส่อะไรที่มันเป็นแนวๆนี้อยู่
ใช่ นอกจากเสื้อผ้ารู้สึกว่าแบบว่า accessory ก็แบบรู้สึกว่าเข้ากับทุกลุคได้อะไรเงี้ยครับ แล้วก็แบบชื่นชอบสไตล์นี้อยู่แล้ว
เลโซสวัสดีครับ พวกเราได้เสื้อผ้าดีทั้งโชว์เลยครับผม
ผมเล็งไว้ละกระเป๋า Mad Dog ฮะ ชอบมาก
ของผมชอบสายสะพายกระเป๋าครับผม เพราะว่าเป็นเข็มขัดได้ด้วย ไอเดียดีมากเลยครับ
รู้สึกว่าเป็นแบรนด์ที่แบบเท่มากๆ แล้วชุดน่ารักมาก รู้สึกว่ามันใส่ได้แบบชีวิตประจำวันด้วย แล้วแบบหน้าตำมากค่ะ
สวยงามมากครับ ทั้งเสียงเพลงทั้งภาพที่เกิดขึ้น ชอบที่พี่เป็น performer แล้วกันเนาะที่เขาจับใบไม้แล้วเป็นโน้ตเพลงด้วยครับ ก็ชอบตรงนั้นมากเลยครับ
ประทับใจทุกชุดเลยครับ ก็สวยทุกชุดเลย